สวัสดี สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่งานใหม่ของนายนะ ขอให้นายมีความสุขกับงานใหม่ครั้งนี้ละกัน <laughs> ขอให้โชคดีล่ะ พวกนายจะให้ฉันมาเฝ้าหุ่นยนต์กิ๊กก๊อกกะโหลกกะลานี่นะ นายต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันต้องเจออะไรมา จะให้ฉันหลบๆซ่อนๆอย่างนี้ได้ไง ฉันก็ไม่สามารถช่วยอะไรนายได้แล้วล่ะนะ เพราะว่ามันไม่ใช่งานของฉันแล้ว แล้วฉันจะทำยังไงได้ล่ะฮะ ฉันก็ได้แค่สั่งในโทรศัพท์อย่างเดียวแหละ แกต้องทำงานนี้ต่อไป ห้ามหยุด มึงคือใคร ฉันเริ่มจะชักไม่ไหวกับงานบ้าๆนี้แล้วนะ ฉันอยากจะลาออกเต็มทีแล้ว สวัสดี